ก็กราบพระมารดาพระบิดาด้วยนะเจ้าค่ะวันเนื่องในวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ลูกๆทุกคนเป็นตัวแทนของลูกๆทางบ้านแล้วก็ที่ร่วมบุญมา ในวันนี้ก็อยากให้ พระมารดามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ อยู่อยู่กับลูกๆไปนานๆแสนนาน แล้วก็ จากความรักความศรัทธาที่ลูกๆมีทุกคนเจ้าค่ะ ส่งใจมาเจ้าค่ะ
อืม แล้วก็กระเช้าสุขภาพ
ชอบเจ้าค่ะว่ากระเช้าสุขภาพแล้วก็ดอกไม้แทนใจทุกคน
ใช่ไหม สาธุนะขอบคุณทุกคนแล้วก็ ขอบคุณตัวแทน ศิษยานุศิษย์นะที่ได้เสียสละเวลามาแล้วก็เสียสละเวลาทั้ง เรียกว่า ทั้งปัจจัยการเดินทางด้วยนะการเดินทางมาก็ต้องใช้รถใช้น้ำมัน การเสียเวลาด้วย ในในหัวใจที่เสียสละตรงนี้แม่สาธุแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละแบ่งปันเงินทองของตนเองมาซื้อของบำรุงสุขภาพให้กับกายสังขารอาจารย์แม่นะ แล้วก็นึกถึงทั้งเครื่องสำอางด้วยใช่ไหม เครื่องสำอาง อาหารเสริมแคลเซียมวิตามินต่างๆแล้วก็น้ำผึ้งนะแล้วก็มาลัย ให้กับพระมารดา แล้วก็กายสังขารอาจารย์แม่ด้วยนะขอบคุณทุกคนนะก็ขอให้บุญนี้นะ ปรากฏย้อนคืนให้กับทุกคน ร้อยเท่าพันเท่าเลยนะลูกนะกลับไปมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้วาระแห่งความสุขปรากฏให้กับทุกๆคนที่มีหัวใจรักและเชื่อมั่นศรัทธานะ ในบารมีพระมารดาตลอดมาแล้วก็เชื่อมั่นในความดีที่อาจารย์แม่ได้ได้ปฏิบัติ ได้ทำหน้าที่นี้นะลูกนะขอบคุณจากใจนะสาธุสาธุ